3 4 5 6
ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรา
เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้ ยากหน่อย แต่ฝึกสมาธิฝึกสติได้ดีเยี่ยม เอา โอเค 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 คือช้าแต่จังหวะที่ทำมันน่าจะเดี๋ยวเราจะเพิ่มจังหวะนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรานับพร้อมกันเราจะนับพร้อมกันเลยนะนับด้วยปฏิบัติด้วยทราบ ทราบ พร้อมเตรียม คือพระอาจารย์อยากจะให้ขยับเฉยๆนะคือประเด็นของพระอาจารย์คือ เช้าๆอยากจะให้ขยับเพื่อที่จะตื่นตัวเดี๋ยวตอนบ่ายๆเดี๋ยวพระอาจารย์จะพิจารณากิจกรรมให้ว่าจะทำยังไงบ้างมันถึงจะไม่ง่วงหรือจะพาทำอะไรต่างๆเดี๋ยวตอนนี้ขออยากจะให้ขยับแต่ ประเด็นคือพระอาจารย์ไม่อยากจะให้เป็นอริยบทนั่งสมาธิหลับตาเฉยๆเพราะว่านั่งสมาธิเดี๋ยวพระอาจารย์พอพระอาจารย์บอกลืมตาค่อยจะลืมตานะ คือพอลืมตาปั๊บเราอยู่ในอริยบทไหนเราจะค้างไว้ในอริยบทนั้นเราลืมตาเพื่อที่จะดูว่าเราเหมือนกับเพื่อนหรือเปล่าไหนขอหลับตาลงไปสิ แต่จะทำนะครับแต่เดี๋ยวพระอาจารย์จะบอกเริ่มเตรียม หลับตาให้สนิทเลย ให้สนิทแล้วนะ ยืดตรงๆขอหลับตาให้สนิทพร้อม หนึ่ง ไม่ลืมตานะไม่ลืมตาดู 2 3 4 5 6หลับตาให้สนิทเลย 7 8 ค้างไว้อยู่นะ 9 10 11 ไหน ค้างไว้อยู่นะไหนค่อยๆลืมตาสังเกตดูเพื่อนสิว่าเหมือนเราหรือเปล่า เหมือนนะเอาหลับตาต่อ หลับตาหยิก12อันนี้ช้าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มจังหวะ13 14 15 1นี่หลับตาให้สนิทดิ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นิ่งไว้ ไหนลืมตาดูเพื่อนสิ ข้างๆว่าเหมือนหรือเปล่ามีบางคนผิดปุ๊บลืมตาเขาขยับมันก็เลยไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิด โอเค ถึง9นะ10 11 12 13 14 15 1 2อย่าปล่อยให้ตัวเองหลับนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองหลับจะพยายามเคลื่อนไหวเหมือนกับเพื่อนอย่าปล่อยไม่อย่างนั้นมันจะ ดึงแล้วมันก็จะเมื่อยกว่าเดิมอีก2 3 4 5พระอาจารย์สงสัยมันหลับหรือเปล่าวะข้างหลังนะ สะกิดหน่อย หรือเขาหลับหรือเปล่า มันหลับเลยเหรอ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเคเอาไว้ก่อนกอดอก กอดอกกอดอกกอดอกสะอาด สะอาด สะอาด กอดอกไว้ก่อน เดี๋ยว คือต้องคุยก่อนไม่คุยพระอาจารย์เริ่มเห็นละ เดี๋ยวค่อยจะกลับมาเหมือนเมื่อสักครู่นะ กติกาอยู่ที่นี่ในระหว่างที่พระอาจารย์ท่านบรรยายนะครับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ฝากหนึ่งคือตรงต่อเวลา ประการที่หนึ่งนะสองคือพระอาจารย์ฝากในเรื่องของระเบียบในที่นี้ก็คือแถวของพวกเรา แถวของพวกเรานะแล้วก็รองเท้าจะพยายามถอดให้มันเป็นระเบียบทุกครั้งทราบ ทราบ ในระหว่างที่พระอาจารย์ท่านบรรยายนะครับพระอาจารย์คิดว่าท่านจะบรรยายประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะ1 ชั่วโมงครึ่งจะพักเบรกประมาณครั้งหนึ่งฉะนั้นในระหว่างที่พระอาจารย์ท่านบรรยายถ้าไม่หนักจริงๆนะครับเราจะนั่งอยู่ก็คือจะไม่ลุกออกข้างนอกโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็แล้วแต่ ยกเว้นกรณีที่ข้าศึกโจมตีอย่างหนัก อย่างหนักนะ ถ้าไม่ปล่อยปุ๊บเละทันทีหรือถ้าไม่ลุกปุ๊บมันก็คือเน่า ให้ยกมือขออนุญาตไหนยกมือสิขอยกมือขวาแนบชิดกับหูขวาสูงๆแต่ไม่จำเป็นต้องพูดนะ ไม่ใช่พระอาจารย์กำลังบรรยายอยู่ปุ๊บยกมือขึ้นพระอาจารย์ครับผมปวดขี้ครับ มันไม่ได้เรียกว่าขออนุญาตมันเรียกว่าเสียมารยาท ทราบ ทราบ เอายกมือไหนยกมือสิสูงๆพระอาจารย์ไม่รู้ว่ายกมือไปทำอะไร ถ้าสมมุติว่าปวดเบาแบบสุดๆเลยมันไม่ไหวละชูนิ้วก้อย จะได้รู้ไง ถ้าปวดหนักแบบสุดๆเลยถ้าไม่ปล่อยปุ๊บก็คือเน่าทันทีชูนิ้วโป้ชี้ลง ปวดทั้งสองอย่างทำอย่างเงี้ย เสร็จยกมือให้พระอาจารย์ท่านเห็นนะยกมือให้เห็นนะครับเห็นเสร็จเรียบร้อยถ้าท่านพยักเกิน3 นาที พระอาจารย์จะส่งหน่วยพิสูจน์หลักฐานไปดูว่ามันตกโถส้วมตายหรือยัง ยอยักษ์คือ เอกลักษณ์ของเยาวชนไทยเอกลักษณ์ของเยาวชนไทยยอยักษ์คือ ยอยักษ์คือ ยอยักษ์คือ ยิ้มทราบ ทราบ ทราบ อยู่ที่นี่ไม่มีอาการนะครับห้ามทำหน้าตาหน้าบูดง่าหน้าหงีเหมือนกับหมิ่นขี้โดยเด็ดขาด พอใจไม่พอใจต้องมียอยักษ์คือ พอใจไม่พอใจต้อง พอใจไม่พอใจต้อง เหนื่อยขนาดไหนก็ เมื่อยขนาดไหนก็ ง่วงขนาดไหนก็ ปวดหลังขนาดไหนก็ ปวดเอวขนาดไหนก็ ตื่นเช้าขึ้นมาหน้ายังไม่ล้างขี้ตายังไม่แกะต้องเจอหน้าเพื่อนต้อง เจอหน้าครูก็ เจอหน้าพระก็ เดินผ่านต้นไม้ เดินผ่านต้นไม้ ผีบ้า ยอยักษ์คือยิ้มทราบ ทราบวอแหวน ไหนพันลงมือสิ คือพระอาจารย์เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าเห็นตั้งแต่เมื่อวานพระอาจารย์อยากจะสะกิดแต่เนื่องจากว่าถ้าสะกิดมันก็คงจะต้องไล่ตามสะกิดทีละคนทีละคนมันเป็นยังไงไม่รู้วอแหวนคือ วอแหวนคือไหว้ทราบ ทราบ ผ่านพระเดินผ่านพระทุกครั้งต้องไหว้ทราบ ทราบ ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์รูปนี้
ความสุขความทุกข์ความชื่นบานสัญลักษณ์ของชีวิตที่ดิ้นรนทั้งมวล ชีวิตย่อมเป็นไปตามแรงดันแห่งกรรม ดังนั้น มนุษย์ทุกชีวิตจึงเป็นสนามสำหรับทดลองแรงแห่งกรรม เรื่องของกรรม
เปล่าเป็นคนรับใช้ ใจแล้วมันกลัวถ้าเกิดใจไม่กลัวทำไง ชนะทุกอย่างเลย มาประกาศ พระไปดีอยู่เขาก็มีเวทมนต์คาถา จริงๆเขาก็อาจจะไม่มีอะไรหรอกเขาอาจจะลองของเฉยๆเขารู้ว่าหลวงพ่อนี่ เหมือนกับพูดถึงเขานะ พระองค์นี้จะแน่สันไหนว่าลองใส่ไป หลวงพ่ออึ๊กอึ๊กเกือบล้มเลยพยายามกัดฟันเดินพระเนรก็เดินเป็นสิบสิบตามหลังไปหลวงพ่อก็เดินโค้งกลับ มาถึงตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรพอเลยบ้านเขาก็เฉยๆเรารู้ไงเราตั้งโจทย์ไปก่อนเหมือนเราเคยสอบข้อสอบแล้วสอบตก ไม่มีโจทย์ว่าบ้านนี้จะเป็นอย่างนี้ไปถึงบ้านนี้จะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ถึงบอกเอ้ยจริงป่าวะเหมือนก็ท้าทายนะพอถึงปั๊บ ขนแขนลุกซ่าขนหัวลุก แล้วก็เสียงทับทับคือก็ปะทะร่างกายนะ แต่หลวงพ่อก็มีพระดีเนี่ยพิงพิงเหมือนในหนังเลย <laughs> แต่ก็เกือบล้มเลย <coughs> ง่ายเลยโอ้แรงมากไม่เชื่อไปลองนะ กล้าไหมขนาดเป็นพระยังสัมนี้แล้วเป็นโยมจะสัมไหนเข้าเลยนะเป็นโยมเนี่ยเข้าสิงเลยนะบอกให้แล้วเธอจะเป็น นั่นเลยนะ โอ้นี่เขาเลี้ยงไว้ ยังมีอยู่เล็กๆน้อยๆแต่อย่าไปกลัวหนึ่ง เราต้องสวดอิติปิโสสวดพาหุง คาถาชนะมารอิติปิโสนะอิพหุงนะพาหุงพระเจ้าตากสินมหาราชเอาพาหุงเนี่ยออกรบได้ สวดพาหุงเสร็จแล้วก็ออกรบชนะพม่าเนี่ยก่อนเมืองไทยเป็นเมืองขึ้นของพม่า6 เดือน พระเจ้าตากสินก็กลับจากจันทบุรีตราดแล้วก็ขึ้นมากรุงธนบุรีตีเมืองคืน ตีเอาหัวหน้าเลย ทุบหม้อข้าวเลย สวดอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยสวด แล้วก็สวดเสร็จก็พระเนรเก่าๆก็พระเนรเป็นพระหนุ่มๆก็สึกตามมาลบ ถ้าชนะ ครั้งนี้ก็จะกลับไปบวชใหม่ กลับไปแล้วมีอยู่ 5,000 คน แต่พม่ายังมีเป็นหมื่น ที่อยู่อยุธยาต่างๆก็เลย มุดน้ำแล้วก็ไป ขึ้นไปแบบเหมือนกองโจรอ่ะขึ้นล็อกคอแล้วปาดคอปั๊บปั๊บปั๊บ หัวหน้าตายปั๊บพม่าก็แตกตื่นกลับไปประเทศใหม่ เมืองไทยก็เลยเป็นเมืองกลับมาเป็นเมืองไทยของเราไม่เป็นทาสของใคร โดยพระเจ้าตากสินมหาราช แกก็เขียนไว้ในวัดอรุณอันตัวพ่อชื่อว่าพญาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาขอถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา ว่าไป โอ้เขาสวดมนต์อิติปิโสเลยเหมือนกัน พวกเรานี่ เห็นไหมขนาดเทวทัตจ้าง เอาให้คนเอาเหล้าไปกรอกใส่ช้างช้างกินเหล้าช้างเมา ช้างจะวิ่งมาชนพระเจ้า ตัวใหญ่เหมือนนั่นน่ะ พอดีสาวกพระ อานนท์หรือเปล่าลูก ขวางทางปั๊บไม่ต้องเราเองพระเจ้าบอกเราเองเลยเอามือปักดูนาลาคิริงหยุดก่อนนาลาคิริงช้างวิ่งมาปั๊บเบรกไงง้อมเลยว่าฝุ่นตลบกบตลาดหมด ผู้คนเขาสะอ้อนสะออนเลย โอ้เก่งเก่งเก่งพระเจ้าเก่งเก่ง ตอนนี้พระเจ้ามือปืนอีกมือนางแม่นธนูสมัยก่อนไม่มีมือปืนสมัยนี้ต้องมีมือปืนสมัยอะไรนะ ที่เขายิงหัวดีๆอ่ะ sniper ว่ะ ติดกล้องนะยิงได้100-200 เมตรอ่ะ ตั้งกล้องที่เทคนิคเลยยิงคนมหาลัย อาชีวะได้แล้วกันนะเล็งดีๆ sniper แรงมาก สมัยก่อนมีธนูอยู่เนี่ยปุ๊บจ้างคนมายิงปุ๊บ ง้างแล้วปล่อยไม่ออก บทนี้คือบทชนะมารอิติปิโสพหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุธานต่างเนี่ยสวดไว้นะ ใครจะคิดปองร้ายอะไรเราเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยเมื่อหาเราเด้ เชื่อไม่เชื่อแล้วไปนะคนไหนนอนไม่สวดมนต์นางไม่ไหว้พระผีอำมั่งอะไรมั่งฝัน ใครเคยฝันไหม ฝันซ้อนฝันอ่ะ ในขณะเราหลับฝันว่าเราไปนอน แล้วเราก็ฝัน แล้วก็เดินต่อไปก็เรียกฝันซ้อนฝัน นะฝันอย่างเดียวยังแย่นะฝันซ้อนฝันอีกนะ ในฝันว่าฝันแล้วไปนอน นอนหลับแล้วเราก็ฝันใช่ป่ะ ฝันว่าร่างเราไปนอนปุ๊บ แล้วเราก็ฝันแล้วก็เดินไปเรื่อยๆโอ้เมื่อยเมื่อยเนี่ยแล้วไปไกลลิบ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  อันเนี้ยบางคนไปไกลจนออกกลับไม่ได้คือตายไง ถ้าคนไหนฝันอย่างเงี้ยต้องสวดมนต์แล้วก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูดิ้นอย่างนี้นะกูแบบอื้ออังนั่นเนี่ยเธอตบเลยนะให้ตื่นเนี่ยเรียกเรียกเรียกเลยนะ อย่าไปอื้ออัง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 นานนะมันจะไปลิบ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 ไปไกลเลย เคยฝันซ้อนฝันเคยเป็นไหม ใครเคยฝันบ้างยกมือ เนี่ยฝันซ้อนฝันน่ะพยายามก่อนนอนสวดมนต์ขันก็พอแล้วก็ที่นอนสูงที่นอนใหญ่ไม่มีมีนอนเสื่ออย่างเดียวศีลครบบริบูรณ์ ถ้าได้ศีลแปดได้บารมีสูงกว่าศีลห้า นอนหลับฝันดีไม่ฝันเห็นผี แล้วก็ได้มีพลังตอนเช้า วันนี้ขอให้พวกเรา สะอาด สะอาด พนมมือไว้นั่งพับเพียบ วันนี้ขอให้พวกเราจงตั้งสติแล้วก็คิดว่าคิดบวกคิดบวกคิดบวก คิดดีทำดีพูดดี สิ่งเป็นอดีตวาระไป สิ่งเป็นอนาคตยังมาไม่ถึงปัจจุบัน เราทำดีก็จะได้ดีสมความปรารถนา สายน้ำเนี่ยเปลี่ยนใจปลาจริงไหมโยมจริงไหมพวกเรา กาลเวลาย่อมเปลี่ยนใจพวกเรา เปลี่ยนให้ดีขึ้นพัฒนาขึ้น เราจะเป็นสุดยอด แห่งมนุษย์นะสุดยอดแห่ง ความดีแล้วความดีก็ไม่มีขายเพราะเราทำเองเดินจงกรมนั่งสมาธิ ได้สวดมนต์ได้ทำวัดได้ฟังครูบาอาจารย์เนี่ยมันการซึมซับ เป็นความดีที่เราจะเอาไว้ สะสมเอาไว้เป็นคะแนนบุญของเรา เราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต ตัวเองด้วยพ่อแม่ด้วยครอบครัวด้วย จะประสบความสำเร็จตั้งใจนะตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ เราทำได้ใจเย็นเราทำได้ ทุกคนเทิน คุกเข่ากราบพระเลิกประชุม แยกย้ายกัน ไปนอนกราบงามๆกราบพระให้เราตั้งใจกราบ เราตั้งใจกราบทุกคนหนึ่งสองสามอะระหัง ดังๆพุทธังภะคะวันตัง เตมิกราบ พุทโธ สวากขาโต ธัมโม ธัมมังนามาสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ การบ้าน กลับไปนี่คือจัดที่หลับที่นอนแล้วก็นอนนะอย่าส่งเสียงดังแล้วก็วันนี้วันโกน แต่พี่คนนั้นหรือน้องคนนั้นก็อาจเพื่อนนั้นก็อาจจะกระซึกกระซึกอย่าไปกลัวครับ เขามีสัมผัสที่ดี เขาอาจจะมาส่วนบุญแต่แผ่บอกแล้วให้แผ่เมตตาตรวจน้ำก็จบแล้วล่ะ แล้วเราก็ลืมกราบพระนะหนึ่งกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่หมอน อีก2 ครั้งบิดามารดาครูอาจารย์5 ครั้ง แล้วก็ใครที่นับถือศาสนาอิสลามก็อย่าลืมนึกถึงพระอัลเลาะห์ไอเดอร์ สองแถวนี้ ลุกไป พับอาสนะครึ่งหนึ่งพับมาทางนี้พับเป็นไหมพับเหมือนพับคอมอ่ะ พับมาทางนี้พับครึ่งมาทางนี้พับมาทางนี้ ตอนเช้าก็พลิกกลับไปนั่งเหมือนเดิม พลิก พนมมือขอบคุณก่อน กลับหลังหันหน้าเดิน พลิกอาสนะสองแถวนี้พลิกอาสนะลูกพลิก พลิกขึ้นมา ให้เหมือนกันแล้วก็พนมมือขึ้นขอบคุณ ไปนอนหลับฝันดี สองแถวนี้จับอาสนะพลิกคือใครพลิกรอแล้ว พลิกให้เหมือนกันตอนเช้าก็มาพลิกนั่งเดี๋ยวหมาจะมานอนแทนเรา เอายืนขึ้น ขอบคุณหน่อยๆขอบคุณ ใครจะนอนนี่ก็นอนนี่เด้อ สองแถวนี้ลุก ขอบคุณ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะก่อนที่จะนอนห้องน้ำ สองแถวนี้ลุก ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณเจ้าข้า กับหลังหันหน้าเดิน มีอะไรป่วยไข้ปวดท้องก็หาหมอพนมมือพนมมืออย่าลืมประนมมือประนมมือสองแถวนี้ลุก ขอบคุณหน่อยขอบคุณเจ้าข้ากับหลังหันหน้าเดิน เก็บไว้อย่าลืมบัตรนะตอนเช้าอย่าลืมบัตรติดหน้าอกนะบัตรได้500 บาทนะ ถ้าคนไหนลืมบัตรได้กราบพระประมาณ200 ครั้ง แถวนี้ลุก ลุกสามแถวเลยขอบคุณหน่อยเสียงดังๆ เสียงอะไรวะ มีตัวจี๊ดด้วย จะได้อะไรคะ ฮะ คืออะไรนะ อ๋อไม่บอกพี่เลี้ยงอ่ะ ไปพี่เลี้ยงไปตรงนั้นอ่ะพี่เลี้ยงรอไป พี่เลี้ยงอ่ะนะให้พี่เลี้ยงไปซื้อให้ก็ได้รอเอา พี่เลี้ยง อย่าเพิ่งไปไหนนะซื้อของให้น้องสองคนด้วย พี่เลี้ยงซื้อโลตัสอ่ะ พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงดูน้องด้วย